สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านไทยนิยมพัฒนาหมู่ที่ 17 ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เราจะมาชมสวนทุเรียนนะครับที่ ตำบลบักไดแห่งนี้นะครับ เป็นสุดยอดของเกษตรกรอีกท่านหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ นี่ฮะเจ้าของสวนทุเรียนนะฮะกำลังทำกิจกรรมอยู่ที่ใต้ต้นทุเรียนเลยนะครับนี่ฮะเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณลุงคุณป้าครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวนทุเรียนสวยมากเลยนะครับ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ คุณลุง
ครับ
เงยหน้านิดหนึ่งเนาะ
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อนายเลื่อยรักสกุลครับ
นายเลื่อยรักสกุล
ครับผม
โอ้โห เป็นเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
นะฮะขออนุญาตเชิญคุณลุงออกมาข้างนอกนิดหนึ่งนะครับคุณป้าด้วยนะครับ
ครับ ครับ
นี่ฮะคือเจ้าของทุเรียนทั้งสองท่านเลย คุณลุงเลื้อยรักสกุลใช่ไหมฮะ
ครับผม
และคุณป้า
อาริสาจ้ะก็
อาริสา
จ้ะ
ครับครับ
ครับผมนะฮะ ทำทุเรียนตรงนี้มานานหรือยังฮะปลูกทุเรียนมานานหรือยังครับ
ปลูกตั้งแต่ อ่า
ห้า
59
59
59เดือน8วันที่ 7
อ๋อ ปลูกตั้งแต่ปี 2559
ครับผม
เดือน 8 ก็ประมาณเดือนกรกฎา
เดือน ครับครับ
กรกฎา
กรกฎานะฮะปี 2509 ก็นับมาก็ประมาณ 5 ปีแล้ว
เกือบเกือบ
เกือบ5 ปี
เกือบ 5 ปีเกือบ 5
ก็
ครับ
ปี
กรกฎาก็5 ปีเต็มจ้ะ
กรกฎาก็5 ปีแล้วครับ
โอ้ปลูกไปกี่ต้นครับคุณลุง
ครับผม ปลูก แบ่งเป็นสองโซนโซนแรกผมปลูกไป130ต้น6ไร่
6 ไร่
ครับ
แล้วโซนที่สองล่ะฮะ
โซนที่สอง7ไร่ก็มาปลูกทีหลังได้2 ปีกว่าปลูกเพิ่ม
ปลูกเพิ่มอีกก็
อ๋อคือที่ปลูก5 ปีเนี่ยฮะคือปลูกอยู่6 ไร่
ครับครับ6 ไร่
6 ไร่กี่ต้นนะฮะคุณลุงตอนแรก
ครับ ตอนแรก132ต้น
132 ต้นนี่คือ5 ปีที่เข้า 5 ปีเนาะ
ครับ ครับครับครับ
แล้วอีก2 ปีที่ปลูก2 ปีเพิ่งปลูกเพิ่ม2 ปีก็คือกี่ไร่นะ
อันนี้7ไร่ครับ7 ไร่
7 ไร่นะครับนี่ฮะ
ได้170ต้น
รวมทั้งหมดก็ประมาณ
300กว่า
300 กว่า
ครับครับ 300
นะครับแล้วที่ปลูก5 ปีนี้ก็ออกลูกออกผลแล้วเริ่ม
ออกแล้วครับออกเพิ่งออกปีแรกเลย
โอ้โหกี่ร้อยต้นนะคุณลุง
เพิ่งออกปีแรกเนี่ย
ก็ร้อยเท่านะ130
130 ต้นประมาณ
แต่
130แต่ออกลูกก็ประมาณ60กว่าต้นครับ
แต่ออกลูก 60 ต้น
อ๋อปีนี้ออกลูก60 กว่าต้นครับท่านผู้ชม
ครับครับ
เป็นทุเรียนพันธุ์
หมอนทองครับหมอน
หมอนทอง
หมอนทองนะฮะตอนนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวขออนุญาตคุณลุงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ทอง
คุณป้าชื่อป้าอุเนาะ
จ้ะ
ครับครับ
คุณลุงก็ลุงเลื้อยเนาะ
ครับครับลุงเลื้อย
ครับผม ก็ ตรงนี้คือบ้านอะไรฮะ
บ้านไทยนิยมครับบ้านไทยนิยม
บ้านไทยนิยมตำบล
ตำบลบักได
อำเภอ
อำเภอพนมดงรัก
จังหวัดสุรินทร์นะฮะ
จังหวัดสุรินทร์เลยครับ
ไม่ใช่จันทบุรีไม่ใช่ระยองใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะโอ้โหนี่ฮะอันนี้อ่ะแล้วคุณลุงลองไปดูนะฮะอันนี้ก็คือนี่คือปีแรกเลยใช่ไหมฮะ
เออ เออ ครับปีแรก
ปีแรก
ครับปีแรกครับปีแรก
ต้นนี้กี่ประมาณกี่ลูกฮะเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับ9
9 ลูกครับท่านผู้ชม9
9
ลูก ตอนนี้ออกลูกเนี่ยเขาได้กี่เดือนแล้วฮะประมาณ
อันนี้
ได้ประมาณ3 เดือน
3 เดือนแล้วครับ 3 เดือนแล้ว
3 เดือน ปกติเขาจะสุกกี่เดือนฮะ
น่าจะ ตั้งแต่เดือนอะไรนะเดือนมกราเนาะ
เออ
เริ่มดอก
อันนี้ก็กำลังจะตั้งเขาเขาจะว่าจะแก่แล้ว
อ๋อแล้วเจ้าของรู้หรือยังครับว่าทุเรียนแก่เป็นยังไงทุเรียนอะไรเป็นยังไงรู้หรือยังฮะเนี่ย บอกว่า
เออ
ก็
ปีแรก
เรียนรู้ตาม YouTube มั่งอะไรมั่ง
<laughs> สุดยอดเลยนะฮะสุดยอดเลยฮะเดี๋ยวจะพาคุณลุงให้คุณลุงไม่ใช่คุณลุงผมพาคุณลุงนะคุณลุงอาจจะพาผมนะฮะ
ครับผม ไปดูสวน
ไปดูสวนนิดหนึ่งนะครับว่ามีกี่ต้นอะไรบ้างแล้วก็ยากง่ายอย่างไรนะครับโอเคครับ
ครับครับครับ ครับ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 นี่ครับ มาทางนี้
นี่ฮะเราจะไปกับคุณลุงนะฮะคุณลุงเลื้อยนะฮะนี่
อันนี้จองหมดแล้วอันนี้จอง
โอ้จองหมดแล้ว
อันนี้2 ลูก3 ลูก
โอ้โห3 ลูกนะฮะท่านผู้ชมนี่ทางฝั่งนี้ก็มี
ครับ
นะฮะนี่ฮะป้าตามไม่ทันแล้ว <laughs> ป้าอุนะฮะป้าอุนี่ฮะ อันนี้ก็หลายลูกเลยฮะท่านผู้ชม
อันนี้8 ลูกครับ 8 ลูก
8 ลูก 8 ลูกอันนี้จองหรือยัง
อันนี้จองแล้วครับ
โอ้โหมีชื่อจองไว้แล้วนะฮะ
นะครับจองแล้ว
ป้าปี
มาปี
ขายให้ทางเพจได้หน่อยหน่อยหนึ่งได้ไหมฮะ นี่ฮะอันนี้ก็
<laughs> อันนี้ป้าปีจอง
นี่ฮะ อันนี้8 ลูก
ครับ8 ลูก8ลูก
ครับโอ้โหท่านผู้ชมทั้งหมด60 ต้นแล้วเราจะเดินไปดูอีกนะฮะว่า
ครับครับครับ
แล้วปลูกยากไหมฮะทุเรียนนะฮะ
เรื่องยากพอสมควรครับ
ครับผม มีปัญหาอย่างไงฮะลุง
ยาก มีปัญหาเรื่อง โรคนี่แหละ
โรคอ๋อ
ครับโรค มีปัญหาเรื่องโรคพวกนี้
โอ้ครับอันนี้เราค่อยคุยกันนะฮะว่า
ครับผม
เขาจะดำเนินการยังไงแต่ต้นนี้ก็นี่ฮะ นี่ฮะท่านผู้ชม
แต่ตัวนี้ปีที่แล้วยังออกเลยปีที่แล้ว
อ๋ออันนี้หมายความว่าปีนี้เป็นปีที่2แล้วใช่ไหมฮะ
ปีที่สองแล้วนี่
นะฮะท่านผู้ชมนี่ก็ถือว่าเป็น ทุเรียนที่ออกได้2 ปีแล้วนะฮะปีที่แล้วออกเยอะไหมฮะ
ออก3 ลูก
ออก3 ลูกปีนี้ก็ออก
ครับผม ตัวนี้ออก
1 2 3 6 ลูก8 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 ลูกครับ8
<laughs> ลูก
ลูก8 ลูกโอ้โห โรคส่วนมากจะเป็นโรคอะไรฮะคุณลุง
พวก
โรคเพลี้ยไฟ
เพลี้ยไฟ
เพลี้ยไฟ
พวก เพลี้ยไฟไรแดง
ไรแดง
ไรแดง
พวกแมลงพวกอะไรนี่แหละครับ
โอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อ๋อแต่คุณลุงสุดยอดเลยนะฮะ
ครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม
อันนี้จองแล้วนี่
<laughs> นี่คุณครูพานุวัฒน์บ้านหนองแวงจองไปแล้วมีเบอร์โทรด้วยนะฮะนี่ฮะ60ต้นนี่คุณลุงบอกว่าจองเกือบหมดแล้วนะฮะ60ต้นใน130ต้นใช่ไหมฮะคุณลุง
ครับ ครับผม
นี่ฮะนี่ฮะ นะฮะ อ่ะ
อ่ะอ่ะเอออันนี้
อันไหนอันไหนอันไหน ท่านผู้ชมฮะตามคุณลุงไปฮะตามคุณลุงไป
อันนี้ก็จองแล้วนี่
โอ้โห
นี่
นี่มีแต่คนจองหมดเลยนะฮะ
มีเบอร์โทร
มีเบอร์โทรพร้อม
เกษตรโบ
นะฮะแล้วจองอย่างนี้เดี๋ยวก่อนขออนุญาตคุณลุงถ้าจองอย่างนี้เนี่ยคุณลุงขายกิโลละเท่าไหร่อะไรยังไงฮะ
ถ้าสาม กิโล150
กิโล150
ครับผม
โอ้กิโลละ150 บาทนะครับ
ถ้า4 กิโลก็กิโลละ150ถ้า2 กิโลก็ตัวเล็กนะ
ครับ
130อย่างนี้
130
หมายถึงว่าลูกต่อลูกหรือว่า
ครับต่อลูก
ต่อโลก
หรือต่อการสั่ง
ครับ
ต่อโลก
ไม่ถ้าลูกเล็กๆมันอาจจะมันน้ำหนักก็2 กิโลอย่างนี้ก็ 130อ่ะ
อืมครับผม
ถ้าลูกใหญ่ๆอย่างนี้4 กิโลกว่าก็150
150
ครับผม
อยู่ที่ อยู่ที่ขนาดหรือน้ำหนักของลูกด้วย
ครับครับอยู่ที่ไซส์
ไซส์เขาเรียกไซส์เรียกไซส์นะครับผมไม่ค่อยจะได้ทานทุเรียนเท่าไหร่เพราะราคาค่อนข้างจะแพง
ครับครับไซส์ครับ เออเออ
ปกติแล้วทุเรียนของที่สวนที่เคยออกเนี่ยฮะสูงสุดน้ำหนักสูงสุดกี่กิโลฮะ ต่อลูก
4 กิโล
4 กิโลใช่ไหมฮะ
สี่ สี่กิโลกว่า
4 กิโล 5 กิโล
4 กิโลกว่าเนาะ
ปีที่แล้ว4 กิโลกว่าเนาะ
โอ้โหปีที่แล้วเนี่ยออกเยอะไหม
ออกอยู่สามสี่ลูก
ออกไม่หมายถึงว่าออก 3-4 ลูกหรือออก 3
ครับออกทดลองอยู่สามลูก
ออกทดลอง 3-4 ลูก
ครับผม
นะฮะโอเคฮะอ่ะ
ครับครับอาจจะเชิญต้นต่อไปครับต้น
เดี๋ยว ครับนี่ฮะเยอะเลยฮะท่านผู้ชม
ลูกนี้ลูกระเมระเมาะ
นะ เราระแมะระเมาะ <laughs> คุณลุงบอกว่าเป็นลูกระแมะระเมาะคือเขายังไม่โตหรือก็โตขนาดนี้ฮะ
ครับครับโตขนาดนี้
อ๋อนะฮะลูกระแมะระเมาะนี่ยังไม่มีใครจองเลยนะฮะ
ครับยังไม่มีใครจองเลย
เดี๋ ยวทางแอดมินจะจอง
<laughs>
นะฮะอันนี้ก็
อันนี้จองแล้ว
จองหมดแล้วนะฮะท่านผู้ชม นะฮะนี่ฮะ
ครับ
แล้วเรื่องน้ำล่ะฮะคุณลุง มันต้องใช้น้ำเยอะไหมเวลาปลูกทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ น้ำนี่ ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าไม่ให้ขาดนะ
ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ไม่ให้ขาด
ครับ
นะฮะก็คือหมายความว่าต้องมีน้ำ
ต้องมีน้ำนะ
แต่ ไม่ได้เยอะ
ไม่ได้เยอะ
ถ้าขาดน้ำมีโอกาสตายใช่ไหมฮะ
แน่นอน
แน่นอนเลยใช่ไหมฮะ
ครับแน่นอน
อย่างของสวนของคุณลุงเนี่ยรดน้ำวันละกี่ครั้ง
เออ
หรือต้องรดทุกอาทิตย์ขออนุญาตก่อนต้องรดทุกครั้งไหมต้องรดทุกวันไหมฮะ
อะไร เออเออเออวันเว้นวันครับ
วันเว้นวัน
วันเว้นวัน
วันเว้นวันมันไม่ได้รดทุกวันวันเว้นวัน
วันเว้นวันแต่ต้องรดใช่ไหมฮะแต่ต้องมีน้ำแต่ต้องมีน้ำ
ครับ ครับครับ ครับต้องมีน้ำ
แล้วรด ถ้าในวันที่รดเนี่ยเยอะไหมหมายถึงว่า
30 นาที
30 นาที
30 นาทีโอ้ท่อขนาดนะฮะท่อน้ำที่คุณลุงใช้เนี่ย
ครับ ท่อเมน2 นิ้วแล้วก็
อ๋อ
ท่อตามร่องนี้ก็นิ้วหนึ่งครับ
นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่ง
ครับไซส์หัวสปริงเกอร์แบบ
โอ้ มแล้วก็เปิด30นาที
ใช้ ครับสาม
ให้เขาได้รับน้ำประมาณ30นาทีแล้วก็ปิดแล้วก็
ครับ ครับ
ทั้งวันอย่างนั้นประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ครับครับประมาณนั้น
อันนี้เนี่ยคือว่าที่ดินของคุณลุงเนาะ
ครับครับ
ที่ดินของคุณลุงถือว่าเป็นเนินเขาเรียกว่าที่ดอนหน่อยเนาะ
ครับเป็นเนินขึ้น
ครับเหมือนกับภูเขานิดหนึ่งเนาะ
ครับครับเนินขึ้น
นะฮะนี่ฮะนี่ฮะ
เป็นเนินขึ้นที่ slope ไปนะครับ
นี่ อืม แล้วถ้าปลูกในที่แบบที่ดอนที่ลุ่มได้ไหมฮะ
เอออันนี้ผม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจครับผม
อ๋อครับเผื่อว่าไปเห็นบทเรียนหรือเคยเห็นใครที่ไปปลูกที่ลุ่มนะที่ลุ่มแล้วเขาได้ผลผลิตหรือเปล่า
เออ ครับ แต่เรื่องผลผลิตนี่น่าจะทำลูกยากนะ
อืม
ถ้าเห็น พี่น้องกันน่ะเขาปลูก
อืม
แต่ปลูกมันสวยอยู่ตอนปลูก
อื
ตอนทำโลกยาก
ม
ตอนทำลูกนั่นแต่อาจจะ
อืมครับ
บังคับยากหน่อยนิดหนึ่ง
ครับครับเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณลุงพาเดินชมสวนในส่วนที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะว่าไม่ใช่น้อยเลยนะฮะของคุณลุงเนี่ยทั้งหมดกี่ต้นนะคุณป้ากี่ต้นนะ
ครับผม
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมด 300กว่าต้นจ้ะ
300 300กว่าต้นกี่ไร่นะฮะ
14 ไร่ค่ะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณป้ามา14ไร่นะฮะท่านผู้ชม14ไร่เนื้อที่ทั้งหมด14ไร่ใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะ
นะฮะเดี๋ยวคุณป้าเขาคุณลุงคุณป้าเขาปลูก2ช่วง
อ่า นี่หกหกกับ หกกับเจ็ดน่ะ
โอ้กับ7 <laughs> โอ้กับ73
สาม
ประมาณ13ไร่
สามไร่สี่ สามงาน
อ๋อครับ
เกือบ14ไร่เลย
นะเอาเป็นว่า14ไป
เออ14 ไร่
<laughs> ประมาณ14ไร่มีเศษเศษเกินเกินอยู่นิดหนึ่ง
เจ็ด
นะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมเขาออกลูกหมดเลยฮะ นี่ฮะออกลูกหมดเลยคุณลุงคุณป้าได้ลงวันที่ไหมว่าเขาออกวันที่ไหนวันที่ไหนหรือว่าไม่ได้ลงเลย
ก็วันที่ไม่ได้ลงแต่จำได้ว่าออกดอกคือมกรานะ
โอ้ โอ้ออกดอกเดือนมกรา
มกรา ออกดอกมกรา
เนี่ยเกษตรกร ยุคใหม่เขาต้องมีความรู้ได้จด
ก็ ไอ ปีนี้นะออกดอกไม่พร้อมกันนะ
อ๋อครับ
มันกระท่อนกระแท่นครับ
เพราะว่าอากาศมันไม่เป็นใจ
มัน อากาศมันกระท่อน
อืม
ออกดอกบางทีก็
กระแท่น
ลูกเล็กลูกใหญ่มันไม่พร้อมกันนะ
ครับอันนี้มีเด็ดลูกออกบ้างไหมฮะ
เด็ดจ้ะ
เด็ดเยอะเลย
โอ้เด็ดนะฮะต้องมีการเด็ดลูกเพราะว่าเป็นปีแรกด้วยเนาะ
ครับผม
ท่านผู้ชมโอ้ยผมตะลึงเลยฮะ ผมนึกว่าผมมาอยู่แถวจันทบุรีระยองหรือตราดหรืออะไรฮะเนี่ยฮะ ที่เป็นแหล่งทุเรียนเลย นี่ฮะ ต้นนี้ ก็จองหมดแล้ว
ไอ้ตัวนี้ก็ ตัวนี้มีป้ายแล้วก็จอง
อ๋อมีป้ายแล้ว
มีป้าย
นี่ฮะนี่ฮะท่านผู้ชม โอ้ย ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สวนลุงเลื้อยนะฮะ
ลุงเลื้อยรักสกุล
รักสกุลบ้าน
บ้านไทยนิยม หมู่17ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะฮะไม่ใช่ระยองไม่ใช่จันทร์แน่นอนเลย
ครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับ
ภูมิใจไหมครับลุงภูมิใจไหม
ภูมิใจครับภูมิใจ
โอ้โห แล้วออกลูกออกผลมานี่มีคนจองกันเยอะแยะ
ครับ
มากมายรู้สึกยังไง
ดีใจมากครับที่มีคนมาจอง
โอ้ โห
<laughs>
ฮะ
คือได้กำลังใจ
ครับ
ครับ
ทั้งหมดลองคิดคร่าวๆว่าในรอบนี้ปีนี้ ที่ออกลูกทั้งหมดที่นี้ที่สวนของคุณลุงราวกี่ร้อยต้นกี่ร้อยลูก ราวกี่ฤ
โซนนี้250กว่าลูก
250 กว่าลูกในปีแรก
ครับครับ
250 กว่าลูกก็ถือว่าพอสมควรเนาะ
ครับครับ
แสดงว่าคือหมายถึงว่ายังไงปีหน้าต้องออกลูกแน่นอนใช่ไหมฮะ
ครับครับอ๋อ
นี่ฮะไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับผม
นะฮะแต่ปีนี้อาจจะออกน้อยหน่อย
ครับ
แต่ปีหน้านะฮะปีหน้าเนี่ยปี2565
ครับผม
โอ้โหลุงเลยจะเป็นเศรษฐีในอนาคตเลย
โอ้ <laughs>
<laughs> ใช่ไหมฮะป้าอู้ใช่ไหมฮะนะฮะภูมิใจไหมฮะป้าอู้ภูมิใจไหมฮะ
จ้าก็ภูมิใจเลยว่าได้ทำเกษตรอย่างนี้
โอเคนะฮะนี่ฮะเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับผมมาอยู่กับป้าอุลุงเลื้อยนะฮะที่บ้าน ไทยนิยมพัฒนาจำชื่อบ้านยากนิดหนึ่งไทยนิยมพัฒนาตำบล
บักได
บากไดนะฮะบากไดอำเภอพนมดงรัก
จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะฮะนี่ฮะกับการได้มาชมสวนของคุณลุง
ไปดูทางนู้นอีกไหมล่ะครับ
นะฮะ ได้ครับได้นะฮะยังมีเวลาอยู่ฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ
อันนี้
อันนี้คือแซมใช่ไหม
เป็นโรคไฟท็อป
ฮะ
ท่อมใหม่
อ๋อนี่ฮะคือปลูกแซม นะฮะคุณลุงนำเสนอมากเลยนะฮะมีแต่คนจองหมดเลย
มีป้ายจอง
นะมีป้ายจองแล้วนะฮะ
ครับผม
มีป้ายจองถ้าป้ายหลุดนี่แสดงว่ายังไม่จองใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ป้ายจองหมดแล้วนะฮะโอ้โห
เออ
นี่อันนี้ก็จองอีกแล้ว
แต่สวนแต่ต้นนี้ก็จอง
โอ้นี่ฮะท่านผู้ชมจองหมดแล้วนะฮะนี่ฮะนี่ฮะ
ครับครับ
มาเที่ยวสวนลุงเลื้อยได้ทุกวันไหมฮะ
ได้ครับได้ทุกวัน
โอ้นะฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ลุงเลื้อยแนะนำว่าถ้าเราเดินทางเอามาจากไหนดีอ่ะ ถนนเส้นอะไรยังไงพอบอกได้ไหมฮะยังไง
พอบอกได้เข้ามา จาก
ทางปราสาท
ทาง ทางปราสาทก็ เข้ามาทางช้างหมอบซอย18ก็ได้ครับ
โอ้มาทาง
ซอย19
ซอย 19
เข้ามาทางซอย19
เขาโต๊ะ
เขาโต๊ะ
เอาเป็นว่าท่านจับพิกัดที่วัดเขาโต๊ะใช่ไหมฮะ
ครับครับผม
วัดเขาโต๊ะแล้วก็เลย น่าจะเลี้ยว
เออ
ซ้าย
ครับครับ
เลี้ยวซ้ายก็มาบ้านไทยนิยมพัฒนา
ครับผม
นะครับแล้วก็มาหาลุงเลื้อย
ครับครับ
นะฮะเนี่ยผมเรียกลุงเลื้อยแล้วไม่ใช่เลื้อยแล้ว
ครับ
<laughs> ลุงเลื้อยนะครับไม่มีไม้โท
<laughs> เออ
แต่เวลาเรียกมันเรียกยากก็เรียกลุงเลื้อยลุงเลื้อยเป็นลุงเลื้อยไปแล้ว
<laughs> เออ
มาที่บ้านลุงเลือย
ครับผม
นะฮะลุงเลือยบ้านไทยนิยมพัฒนา
ครับ
ถ้าท่านหาสวนยังไม่เจอท่านไปถามอยู่ในหมู่บ้านก่อน
ครับครับ
นะฮะมาหาได้เลยเดี๋ยวคุณลุงมีเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาเบอร์โทรไว้ด้วยเนาะเผื่อว่ามีใครโทรมาหรืออยากจะมาดูสวนอยากจะมาดูอะไรหรืออยากจะมาถ่ายข่าวถ่ายอะไรต่างๆนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คุณลุงด้วย
ครับผม ครับ ครับผม
นะฮะปีนี้200กว่าลูกปีหน้า1,000 กว่าลูกแน่นอนครับท่านผู้ชม
ครับครับ
<laughs> โอเคอ่ะจะไปทางไหนต่อยังไงอ่ะแนะนำเกษตรกรหรือจะอะไรครับ
อ่า
โอ้ยบรรยากาศดีมากวันนี้เนี่ยฟ้าครึ้มเลยนะฮะ
ครับครับแดดไม่ร้อน
นะฮะ แดดไม่ร้อนฮะท่านผู้ชมวันนี้ผมมานี่ครึ้มเลยนะฮะ ปีนี้
ไปนู่นก็ลูกมี
โอเคฮะแล้วฝั่งไหนฮะที่เพิ่งปลูกได้2 ปีอ่ะลุงเอ้ย
ฟัง
อ๋อทางนู้นนะฮะท่านผู้ชมทางนู้น
ไปดูไหมครับ
ได้ฮะเราเดินไปดูได้ นะฮะ <laughs> ตกคันนี้ นะฮะมาอ่ะป้าไม่สะดวกไม่เป็นไรผมไปกับลุงก็ได้
มามา
<laughs> มา นะฮะนี่ทางฝั่งนี้นะฮะท่านผู้ชม กี่ร้อยต้นนะที่ปลูกใหม่ลุง
ปลูกไม้300ต้น
300 ต้นฮะท่านผู้ชม
300 ต้น 170ต้น
โอ้เอาหมายถึงว่ารวมแล้ว300ต้นนะฮะปลูกใหม่ก็170ต้น
ครับครับรวม อันนี้ปลูกใหม่
นะครับ นี่ฮะ เกษตรกรคนขยัน เห็นผลผลิตแล้วก็ชื่นใจ นะฮะตอนแรกที่ยังไม่เห็นผลผลิตนี่เหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยนะฮะนี่ฮะ
ไอ้นี่2 ปีกว่าแล้วนี่
โอ้ อันนี้2 ปีกว่า
2 ปีกว่าต้นมันสมบูรณ์นะนี่ต้นมันสมบูรณ์
นะครับ ถ้าใครอยากปลูกยังไงก็ต้องมาขอคำแนะนำจากคุณลุงแหละเนาะ
ครับผมปลูกมันด้วยนี่
นะฮะ ปลูกมันแซมอยู่ด้วยนะฮะ
ปลูกมัน
มันสำปะหลังนะฮะคุณลุงก็ปลูกมันสำปะหลังด้วย
ปลูกมันสำปะหลัง
ครับ นี่ฮะ เยอะเลยฮะท่านผู้ชม นะฮะ300ต้นนะท่านผู้ชม
ครับ
นะฮะอีก2 ปีเสก2 ปีทางฝั่งนี้โอ้ก็จะมีลูกนะทางฝั่งนู้นก็อีก2 ปีก็ได้7 ปีแล้วใช่ไหมฮะลุง
ครับผม
ยิ่งจะมีลูกเยอะเลย
นี่ดูไปทางนี้นะฮะ 2 ปีก้ว่า
โอ
ครับดูไปทางนี้
ครับผม นี่ฮะคุณลุงบอกว่าตรงนี้ฮะ2 ปีกว่าแล้ว
ครับนี่
นะฮะนี่ฮะ
ต้น
แต่ส่วนที่อีก ที่5 ปีเราอยู่ข้างหน้านะฮะ
ครับ
คุณลุงรู้จักวางแผนมากเลยครับเอาไอ้ต้นที่ปลูกแรกๆอยู่ข้างหน้า
<laughs>
จะได้เห็นผลผลิตนะฮะ โอเค
เออ
นี่ฮะคือความภาคภูมิใจ นะฮะอยากจะแนะนำอะไรเกษตรกรไหมฮะ ในการปลูกทุเรียน
การปลูกทุเรียนต้อง มีขยัน
ขยัน
แล้วก็อดทนครับ
อดทน
ครับอดทน
แล้วความรู้ต้องมีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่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 
ต้องศึกษาความรู้
ต้องศึกษาความรู้ต้องศึกษาอย่าง
ละเอียด
ละเอียดแน่นอนเลย
ครับผม
ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าไปลงทุนอย่างลุงเลื้อยเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าลุงเลื้อยมีประสบการณ์
ครับผม
มาก่อนเนาะ
ครับครับครับ
ครับเคยไปเห็นสวนทุเรียนเคยอะไรต่างๆแล้วก็มาทดลอง
ผม ไปดูงานอยู่บ่อยอยู่
อื
ไปดูงาน
ม นะฮะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะลงมือทำอะไรควรจะศึกษาหรือถามผู้รู้ก่อน
ครับผม
นั่นแหละฮะ
ครับ
แล้วก็ ลงมือเอาเยอะๆเลยหรือว่าเอาน้อยๆก่อน
เอาน้อยๆ ผมแนะนำให้เอาน้อยๆก่อน
<laughs> อันนั้นนะ ฮะสักต้นสองต้นหรือสี่ห้าต้นไม่เกิน10ต้นก่อนเนาะ
ครับ ครับผม
ถ้ายังไม่มีความรู้นะอันนี้พูดถึงกรณีที่มีแต่
ครับ แต่ผมเคยลองอยู่หนึ่งไร่
อืม
ทดลองหนึ่งไร่ก่อน
ครับ
หนึ่งไร่ผมได้เกือบ 6 ปีแล้วต้นใหญ่มาก
อืมครับ
ครับได้ผลต้น เป็นเต็มต้นเลย
อืม
เป็นมีลูกแล้ว
โอเคฮะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณลุงเลื้อยมากเลยนะฮะที่ได้มาเป็น
ครับ
ให้วิทยากรให้ความรู้แล้วก็ได้ชมสวนนะฮะสวนอยู่ที่ไหนฮะลุงเลื้อยอีกครั้งหนึ่ง
ไทยนิยมหมู่17ครับ
ตำบล
ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณลุงเลื้อยมากเลยนะฮะวันนี้ได้มีโอกาสมาแล้วหากว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจใช่ไหมฮะคุณลุง
ครับผม
อยากจะมาเยี่ยมชมสวนก็มาได้แต่คุณลุงมีเวลาไหมเผื่อทำเวลาทำธุระส่วนตัวมาทั้งวันทั้งคืนไม่มีเวลาก็ผมกำหนดว่าประมาณ 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาก็แล้วกันเนาะ
ครับผม
นอกนั้นก็ให้คุณลุงทำงานบ้าง
ครับ
นะฮะแล้วต้อนรับแขกบ้างแต่ผมคิดว่า คลิปนี้ออกไปท่านผู้ชมได้เห็นคงจะทะลักมาที่สวนลุงเลื้อยแน่นอนนะครับ
ครับครับ
ครับโอกาสนี้ขอบคุณลุงเลื้อยมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะบรรยากาศที่สวนลุงเลื้อยนะฮะนี่ฮะ300 กว่าต้นนะฮะท่านผู้ชมนะฮะในโอกาสข้างหน้านี้ฮะไม่เกิน5 ปีข้างหน้านี้ตรงนี้จะมีสวนทุเรียนที่เป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดสุรินทร์แน่นอนนะฮะเพราะว่า ทำไมถึงพูดอย่างนั้นก็คือว่าต้นใหญ่แล้วนะฮะต้นใหญ่แล้วคือหมายถึงว่ารอดการตายแล้วนะฮะหลายหลายต้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกรในอนาคตแน่นอนนะฮะในอนาคตแน่นอนแล้วก็ สามารถที่จะ มาดูงานได้คุณลุงไม่หวงนะฮะแต่ก็ เวลาเข้ามาก็ต้อง ขออนุญาตคุณลุงก่อนนะครับก็วันนี้เราได้มาอยู่กับสวนลุง เลื้อยนะฮะพอสมควรแก่เวลาก็ขออนุญาตยุติการถ่ายทอดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ